กราบสบายดีพี่น้อง ว่าสิเมื่อ
ได้ดีพี่น้อง หลาน ไข้เลือดออกพี่น้องเอ้ย
ไข้เลือดออก
เออไข้เลือดออก
เลือด เลือดออก
เลือดเลือดเลือดออกทางปากทางดัง
เลือดออกเลย อืม เลือดออกทางปากทางดังพี่น้อง ตอนแรกว่า
ฮอดเลย สิเป่าเนาะ
ตอนแรกว่าไก่สิว่าสิเมื่อบ้านได้พี่น้องเอ้ยคือบ่เมื่อแหละ มาจอบร้าน
เออ
เซาไวๆเด้อ เด้อเด้อ หลานพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปพี่น้อง
ลูกของ ชาวเมือง
ของนางสีเมือง เฒ่าอ่องน้อย
ลูกกกเรา
ห้ามือแล้ว
มาอยู่ในหามื้อแล้วบ่ลูก
อ่ะสี่สี่มื้อนี้เนาะสี่
สี่มื้อนี่
ไข้เลือดออกพี่น้อง
เลือดออกอัน เลือดออกอันเป็นตาย้านคือหยังเห็นแม่เราส่งไปให้อันเอื้อยเรา เห็นแม่แม่เจ้าส่งไปให้ป้าเจ้า เลือดออกหลายเลือดออกทางใดลูก
เลือดออกหลาย
เลือดออกทางใด ทางดัง อืม เลือดออกทางดังพี่น้อง
บ่ฮอดเดือนเป่าแล้ว
ใส่ตุน อะไรก่อน บ่ อืม นี่บ่อืม อืม เออหว่างสามโมงนี่บ่ อ๋อโดย
ที่สองมือ
อืมแล้วเจ้าเป็นหยังซะ
เมื่อย
เมื่อยอย่างเดียวบ่ได้เป็นอิหยัง
เมื่อยบ่ อ๋อ
บ่ได้ฝากเลือด
สอบจนโก
บ่ได้ฝากเลือด บ่ได้กดเลือดเลือดพอบ่
ตรวจแล้วเบิดแล้วพอเบิดแล้ว
บ่ได้ บ่ได้เป็นเบาหวานบ่
บ่
มาแต่บ้านใดอ้าย
ปากซอง
ปากช่องนี้อ๋อ ลงคอบ่ลูกเลือดน่ะ
มันมันนอนมันลง
เออนอนลง
เราก็ลงมาค่ายเอาเด้เรา
มันอ้วกออก
เราลง
อืม
อัน
มาค่ายออก
ตะกี้นั่นเด้
เออเจ้าก็เห็นบ่
เห็นแม่นั่งอยู่ในนี้
เออ
แม่เดือดมันมาเบิ่ง มันแข็ง
มันค้างออกบ่ค้างออกนำบ่โอ้
ตะกี้น่ะมันสั่นเด้
มันมันนอนมันลงเลย
มันสั่นมากนี่ตะกี้มันสั่นบัดนี้มันสิเอาออกตัวมันสั่นออก
โอ้ โอ
น้ำมัด้แล้วมันก็เซา
โอ้
ได้ แม่มันตะกี้ก็สิบ สามสิบปีสี่ปีกันไข้เลือดออกคือกันแม่มันนี่ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
เออแม่เราก็เคยเป็นไข้เลือดออกกันบ่
เออเออ เศร้าบ่เนาะ กินกินกินน้ำมะพร้าวเนาะ กินตัว เออกินบ่ได้
อยากหากอะพอก่อนก็ได้
มันกินหนักนี่ได้ มันกินหนักของมันผักอะไรกิน ที่กินบอลแตก
น้ำข้าว เอาหลอดนะแม่ หลอดอยู่ข้างในน่ะอ่ะ โอ้ยยัดใส่กระตาออกหิวออกนอกหู
โอ้ย
อย่ายกกระยานลูกเจ้าอืม
อยากยากเด้ลูก ไปถอดเสื้อ กินกิน เอามันลงจังหน่อยก่อนมันเอง กินเพื่อหน่อยเอาเนาะ มันก็กินอีกเนาะ เออบ่อยากก็ได้กินแต่น้ำมะพร้าวลูก
โจกน่ะบ่อยากอืม
เอากินน้ำมะพร้าวอีกจักหน่อยจะนอนบ่ อืม มันนอนบ่
ว่าเอาจนบ่ออก
เออเมื่อยแห้งเด้นี่
อืม
หลานข่อยเมื่อย เอาอีกน้ำมะพร้าวเนาะ
คนไข้กันหลายอยู่เนาะ โรงหมอนี่ก็ คิงฮอดอยู่แม่
อืม สามสิบแปด
สามสิบแปดบ่
เบิ่ง บ่ได้สั่นบ่นี่ มันเซาสั่นบ่ เออ
ไข้เลือดออกมันเกิดจากหยังยุงอะยุงกัด
ยุงกัด
อืม
ยุงยุงมีมีพิษกัด
เออ
เออยุงเป็นพิษมันกัด ลางเทื่อกัดผู้เดียวนั่นก็แล้วถ้าว่ามันกัดลามไปผู้นั้นผู้นี้ กัดนี่แล้วก็ไปกัดผู้อื่นอีก
เป็นต่อกัน
ผู้อื่นก็เป็นต่อ ถ้าว่ามันกัดแล้วมันหนีก็ไคย้านมากัดน้องต่อนะ
อืม
นอนนำกันเด้
อืม อืม
เลือดออกจักเทื่อแล้วมื้อนี้
เลือดออกจักเทื่อก็
สองเทื่อแล้วมื้อนี้นะ
อืมออกทางดังแล้ว ออกทางปากบ่หรือออกทางดัง ออกทางดังกับทางปาก
อือแม่มันแต่กี้ก็ออกทางดัง
อ๋อ อืม
เออแม่มันออกบ่หลายน้อยหน่อยหนึ่งแต่กี้นะ
อืม
มันนอนมันไหลลงคอ
อืม
ถ้ามันนั่งมันออกข้างล่าง
อืม
อืม
เราแฝงเขา
อ๋อข้างนอกน่ะออกทางคอ
เออมันไหลลงเลย
เออ
มันมันเลือดโตมันเลือดโตมันก้ามตะกี้เด้นี่มันก้ามมันเป็นปาม
ตัว
โตเด้บัดมันออก
อืม
มันนั่งก่อนมันเนาะ
มันกินข้าวแล้วบ่ยังมันหิวข้าวเพื่อแม่เมื่ออาบน้ำ
มัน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 เศร้าออกไป
เห็นอยู่อั่น สำเมืองก็ส่งไปให้เรื่องเบิ่งว่าเลือดตาย้าน
อืมเป็นต้นเป็นต้น
อืม
ก็อุกใจ
หลายเถื่อ
อืม
ต้นหลาน
แม่ว่าน้ำมันเศร้าดีแต่ว่าน้ำแล้ว อาบเมื่อจะเอา
อายุเพิ่นจักปีแล้วแม่ สองนี่
เอ็ด
สิบเอ็ดปี
เกิดสองพันสิบเอ็ด
เกิดสองพันสิบเอ็ด
สองพันสิบสอง
อืม
เลือดกินแล้วแล้วก็เลยนะ
ซักไหแล้วซักหาเข็มมันนี่นะ
สักหาเข็มบ่
ซักยาหาเข็ม
อืม
ซักของเสร็จ
ซักใส่ใส่ลูก แขนนี่
นี่
อืม
นี่เด้นี่เป็นหลอกนี่เด้นี่เด้
อืม
นี่ก็แม่น
เอาซักหลายหม่องฮะ
สี่ห้า
เออ
ไข่เพื่อนน่ะมือนึง น่ะผิดปกติน่ะฟันไข่แห้ง สี่สิบ มากวดเพิ่นว่าอบิดาน แล้วเอามือเอามือนั่นมืออื่นเสาะกับไข่มัดมือบ่ลง แล้วลบมาใหม่พอดีได้นอนเลย
เออหักมาตอนไหนอะ
มา
อืม
มาละมือ เมื่อละบัดนี้นั่นยังไข่อยู่โอ้แม่ไหลไปหมอนี่แม่ลูก มันบ่ลงยันไข่ยุงเพิ่นมักเจ็บหัว ยันไข่ยุงไปแม่ ไหลมาก็เพิ่นว่านอนติดตาม
เมื่อก่อน
ลง
เออเคยศาลาใหม่วะนะ
แม่มันลงเนาะ
เออ โอ้ขักเนี่ย
อืมลง
เขาจะเห็น
ทาง
ตอนแรกเขาจะเข้ามาทางนี้นะ <laughs> เข้าบ่ได้แล้วทีนี้
ลงผักเนาะ เออ
เขาเจ้าเห็นใหม่พี่น้องเอ้ย ห้องหมอหมองบินปัวพระสงฆ์นะพี่น้อง โดยมาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง
อืมสบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีแล้วอมนะ
โอม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
ปลาลุงลูก
ป้าลุง
เอ อ
ไอ้แผงหัวขวานนะ
สวัสดีป้าลุง
แม่คนหนบงามนี่
สวัสดีพี่น้อง
ไอ้แผงแล้วหัวขวานไปได้ร้านน่ะ
เรายังอันยังเมื่อยอยู่
ยังอาการนั่นน่ะอยู่บ่
แดน
เลือดยังออกอยู่
เลือดบ่ออกแล้วตอนนี้เลือดหยุดแล้วเดี๋ยวส่งไม่หอยเดือนเลือดอันตัวอันแม่อองอันถ่ายมาให้
แม่นะเมื่อยยัง
เขาเห็นเขาเห็นได้ไหม
ยังพ่อ โดยโดยพ่อ
กินไปละ
เอาแม่มันเมื่อยยังสะ
เราจะเมืองซีนะจักหนึ่งหักเราหากับหาก็กินข้าวนางกินข้าวอยู่นอกนะ
เมื่อยสิมาอาบน้ำมาจ้ะ
อืมเราขึ้นมาอาบน้ำเนี่ย
นั่นแหละของจับเบอร์ละ
เมื่อยแล้วเนาะ
อืม
จักมือเลย
สี่มื้อนี่
สี่คืนนี่แต่ว่า
อืม
ขนาดเท้าซองคืนเอ้ยตอนน่ะ
คืนเดียวคืนที่สองบ่พ้นบ่ม่ม
สองใด
สองบ่
เออ
เออสองเนาะ
คืนคืนที่สามบ่พ้นนะบ่ไหวว่ะ
บ่
นอนคืนหนึ่งตื่นมาแล้วเขาว่าคืนที่สองเขาว่าสิเมื่อแล้วบ่ได้เมื่อเด้
อืม
แต่คืนที่สามคืนที่สามน่ะเมื่อบ่ไหว
เอาล่ะพี่น้องอ่ามีแต่ว่าภาวนาให้หลานเนาะเซาไวๆเนาะพี่น้องเนาะมันไข้เลือดออกมันคันนอนน่ะมันสิออกทางคอทางปากทางดังได้ไหมมันสิลงคอคันนั่งมันออกแต่ทางดัง
อืม
ผู้ผู้อยู่ข้างๆอันโต๊ะเตียงข้างๆอ้ายเราตกใจเราอะไปนำหมอมาเบิ่งหน่อยแม่เราอะ
อืม
มันเลือดออกนี่
ผู้ผู้เตียงข้างๆเขาน่ะเมื่อแล้ว
เออผู้นั้นผู้เก่าเมื่อแล้วมาใหม่ผู้ใหม่
เออ
มาใหม่อีกเลย
ผู้นี้เป็นยังค่ะ
เมื่อยซื่อผู้เฒ่านี่
เออผู้ก่อนน่ะก็เลือดออกคือกันผู้ก่อนน่ะ
เอาเลยพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องภาวนาให้อ่าหลานเซาไว
ให้ร้านเศร้าไวๆเลย
เจ้าเด้ ภาวนาให้อ้าย
บอกบอกเนี่ยแม่ไอ้อ้องเศร้าไวๆ
ฮะ
บอกไอ้อ๋องไหม
เด้อบอกอ้ายไว้
ไอ้อองซะไวๆเด้อ
เออขอบขอบใจป้าลุงหลายๆเด้อที่เป็นที่เป็นกำลังใจให้อ๋องมาสิขอบใจป้าลุงหลายๆเด้อสิบอกดูขอบ
น้องอันคิดฮอด
ฮะ
ขอบใจป้าลุงหลายๆเด้อสิ
ขอบใจปลาลุงหลายๆเด้อ
เออที่
บอกแม่คิดฮอดอ้ายเด้อบอกแม่
เดี๋ยวอ๋องเราเบิ่งได้นี่
คิดฮอดไอ้อ้อง
ฮะ
อ๋องเราเบิ่งคลิปเจ้าได้นี่
เด้อ เออเจ้าก็บอกอ้ายคิดฮอดอ้าย
อืม ให้เรามีอ้ายเรามีกำลังใจขอบใจลุงไก่น้ำที่สื่อนี่มากิน
ขอบใจลุงไก่
บอกดี
ขอบใจลุงไก่
เออ
สบายดีจ้าพี่
กลัวมัน
สบายดีพี่น้อง
น้องอยู่ดีมีแฮงมาสุขสุขคนพี่น้องนอนรับฝันดีนะ
ไปไปกินข้าวเฮ้ยไป
อืมพี่ได้ไหม